ว้าววันนี้แม่สำอางแต่งตัวสวยจัง
วันนี้จะไปเลือกตั้ง หรือไปหาแฟนใหม่ครับเนี่ย
ไอ้ขาวเอ็งนี่ก็ปากเสีย ฉันอยู่กับพ่อไอ้แสบมาหลายปี จะให้ไปอยู่กับคนอื่นได้ยังไงเนาะพ่อเนาะ
ก็ลองมีดูสิ
พ่อจะทำอะไรแม่
ข้าก็จะจัดการคนที่มันมายุ่งกับแม่เองไง
โถนึกว่าจะจัดการทั้งสองคน
บ้าเหรอไอ้เขียว ใครจะทำกับสุดที่รักได้ลงคอใช่ไหม
โถพ่อ
มัวแต่เล่นอยู่ได้ เด็กก็มองอยู่ ไปเถอะลูกไปเลือกตั้งกัน
แม่หนูยังเลือกตั้งไม่ได้
เออ ลืม
พ่อครับแม่ครับ กาเบอร์ไหนก็ได้ยกเว้นเบอร์เก้าเจ็ด
ใช่ครับยกเว้นเบอร์เก้าเจ็ด
ตกลง ไปแม่เราไปเลือกตั้งกัน
พ่อไม่ให้เงินฉันแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนไปเลี้ยงพวกแกวะ
ไม่มีก็ไม่ต้องกินสิพี่
ข้างหน้ามีร้านขนมเราลองขอไปติดเขาก่อนดีไหม อืมลองดู
สวัสดีครับ
เอ อไหว้พระเธอหลานเอ้ย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนคลับคล้ายคลับคลา อันนี้ลูกแม่สำอางใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ นี่ยายน่ะนะ เป็นยายของหนูหวานยังไงเล่า
ยายหวานปากมากน่ะเหรอคะ
ตายตายแล้วมาว่าหลานฉันเดี๋ยวเหอะ
อืมเอ็ง เอ็งนี่แหละปากมากไอ้เขียว
เออ
อย่าไปเอาเรื่องไอ้เขียวมาเลยนะครับน้องหวานน่ะน่ารักจะตาย
ตายแล้วตัวแค่นี้มาทำปากเจ้าชู้ นี่โตขึ้นเนี่ยยังมาจีบหลานฉันไม่ได้นะ เข้าใจไหมโอ้ยอะไรก็ไม่รู้ ตายตายแล้วตายตาย เด็กตัวแค่เนี้ย
ไม่ได้
ขอขนมสักสองสามอย่างนะคะ
บอกว่าไม่ได้ไง นี่ต้องให้พูดกี่ครั้งฮะ กลับไปบอกพ่อแม่พวกเองให้มาซื้อสิ ไป ร้านเนี้ยงดเชื่อเมื่อทวง ไป แต่เช้าเลย ยังจะมามองอีกไป เกะกะหน้าร้าน
ป้อมเกิดอะไรขึ้น
พวกเองอ่ะไม่ต้องมาเยาะเย้ยพวกข้าเลยนะ
เยอะเย้ยอะไร
พวกเองไม่รู้หรือว่าพ่อป้อมแพ้การเลือกตั้ง
พ่อป้อมเสียเงินไปตั้งล้านสอง
ฮะ ล้านสอง
เออล้านสอง ข้าก็ สงสารพ่อข้าอยู่เหมือนกันแหละ
เฮ้ย อยากจะร้องไห้ให้มันว่ะ
สงสารมันเหรอ
พ่อมันเสียตังค์มาตั้งเยอะ
เองลองคิดดูถ้าพ่อมันชนะกับการเลือกตั้ง พ่อมันจะได้เงินกลับมามากกว่าที่เสียไปอีก
เออ จริง แบบนี้เขาเรียกว่า กรรมสนองกรรม
ยังจะมามองอีกไป เกะกะหน้าร้าน ไอ้ตายเถอะพระเจ้าจอด ไอ้โมโห